เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมท่านมาพบเจอผมแบบนี้เช่นเคยนะครับผมกับช่องคนรักพระแห่งนี้ วันนี้คนรักพระขอนำเสนอเรื่องราวของพระหลวงปู่ศุขวัดดอนตาลหลังยันนูนใหญ่เนื้อทองผสมครับพระพิมพ์นี้นะครับก็มีประวัติเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับหลวงปู่ศุขสร้างแจกจ่ายเมื่อคราวฉลองมณฑปวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2464 ซึ่งสมัยก่อนนะครับผู้คนรุ่นเก่าจะเรียกว่าพระรุ่นยกมณฑปแต่คนในสมัยนี้นะซึ่งไม่รู้ประวัติความเป็นมานะครับมักจะเรียกกันว่าพระพิมพ์หลังยันนูนหรือบางคนก็เรียกว่าพระหลวงปู่ศุขออกวัดดอนตาลประมาณนั้นหม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากรครับได้เขียนไว้ในหนังสือหลวงปู่ศุขกับกรมหลวงชุมพรว่าพระหลวงปู่ศุขพิมพ์นี้นะครับมีลักษณะของแม่พิมพ์คล้ายกับพิมพ์ตัดชิดสังเกตดูพิมพ์จะตื้นกว่าพิมพ์ตัดชิดเล็กน้อยสันนิษฐานได้ว่าอาจจะนำแม่พิมพ์ของพิมพ์ตัดชิดมาถอดพิมพ์อีกทีส่วนกรรมวิธีการหล่อก็คงจะเหมือนกันเพราะหล่อเป็นแผงมีรอยประกบข้างเช่นเดียวกันโดยเอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้ก็คือมีอักขระณขึ้นยอดหรือณทรหดที่อยู่ด้านหลังหม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากรนะครับได้ให้ละเอียดไว้ว่าพระหลวงปู่ศุขพิมพ์นี้สร้างขึ้นในราวประมาณปลายปี 2463 จนถึง 2464 เพื่อฉลองงานยกมณฑปซึ่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2456 ซึ่งก็ใช้เวลาหลายปีกว่าจะสร้างมณฑปเสร็จเชื่อกันว่าพระพิมพ์นี้จำนวนการสร้างคงจะเป็นหลักพันองค์แต่ค่อนข้างหายากมากต่อมาในปีพ.ศ. 2527 ได้มีการพบพระพิมพ์นี้นะครับบรรจุในกล่องไม้ใต้ฐานพระประธานโบสถ์วัดดอนตาลอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทมีพบเจออยู่จำนวนหนึ่งวัดดอนตาลนะครับซึ่งอยู่ทางใต้ของวัดปากคลองมะขามเฒ่าห่างกันประมาณ15 กิโลเมตรด้วยกันท่านอาจารย์กลับแสงเขียวซึ่งก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ศุขนะครับอดีตเจ้าวาดวัดดอนตาลเป็นผู้ยืนยันกับหม่อมราชวงศ์อภิเดชว่าหลวงปู่ศุขสร้างพระพิมพ์นี้หลังยันนูนสร้างขึ้นมาเมื่อคราวยกมณฑปวัดปากคลองมะขามเฒ่าและก่อนที่หลวงปู่ศุขจะมรณภาพในปี 2466 ท่านก็ได้ส่งท่านอาจารย์กลับแสงเขียวไปเป็นเจ้าวาดวัดดอนตาลพร้อมกับได้มอบพระพิมพ์นี้จำนวนนับพันองค์ด้วยกันให้กับท่านอาจารย์กลับแสงเขียวไว้ด้วยหลังจากนั้นต่อมานะครับท่านอาจารย์กลับแสงเขียวก็ได้ลาสิกขานะครับมาใช้ชีวิตฆราวาสและก็ได้มอบพระหลวงปู่ศุขนะครับให้เจ้าอาวาสวัดดอนตาลรูปต่อมานะครับก็คืออาจารย์เชื่อมเป็นผู้รักษาต่อไปซึ่งอาจารย์เชื่อมนะครับได้นำพระทั้งหมดบรรจุไว้ใต้ฐานพระประธานในโบสถ์ตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2482 เป็นต้นมาสุดท้ายวัดดอนตาลนะครับได้มีการเปิดกุอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2527 ทางวัดดอนตาลนะครับจึงได้นำพระทั้งหมดออกจำหน่ายแจกจ่ายนะครับเพื่อหาเงินสร้างโบสถ์หลังใหม่และสร้างสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและยากจนไว้ด้วยซึ่งก็พบพระหลวงปู่ศุขในครั้งนั้นเหลืออยู่ประมาณ 404 องค์ด้วยกันนะครับซึ่งเป็นจำนวนจากเดิมพันกว่าองค์ก็เหลือน้อยพอสมควรก็ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าเกิดเนื่องจากอะไรกันแน่วงการพระเครื่องในทุกวันนี้นะครับจึงมักจะเรียกพระพิมพ์นี้ว่าพระหลวงปู่ศุขออกที่วัดดอนตาลหลังยันนูนใหญ่เนื้อทองผสมและนี่ก็คือเรื่องราวพระหลวงปู่ศุขวัดดอนตาล หลังยันนูนใหญ่เนื้อทองผสมก็เป็นที่มาของชื่อเรียกขอบคุณเรื่องราวดีๆจากคุณตกรบึงสว่างผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์ Apple Well จำกัดขอบคุณแล่มจันพิสาโลกับผู้เรียบเรียงเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับผมที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวพระเครื่องนะครับหรือเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์แบงค์ธนบัตรก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าอยากแนะนำให้ทำคลิปอะไรก็พูดคุยกันได้วันนี้กระผมคนรักพระขอลาไว้ตรงนี้เลยไว้พบเจอกับผมได้ใหม่ครับผมสวัสดีครับ